สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาดูเวฟ 2005 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอารถมาทิ้งไว้ให้เรา ทำเครื่องนะครับ ตัวนี้ คือ อาการเป็นแบบประเภทว่าเขาไม่สบายใจนะครับ เพราะว่ามันกินน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องมันแห้ง เขาเลยเอารถมาทิ้งไว้ให้ทำนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงก่อนอันดับแรกนะครับ นี่ครับมันจะมีเสียงโซ่ล้อลิ้นดังนิดนึงนะครับ เสียงโซ่ล้อลิ้นแล้วก็ เสียงพวกยางกิ้งยางกดครับ มัน มีอาการนิดนึงนะครับตัวนี้ แล้วก็มีเสียงชุดคลัตช์ เสียงยางย้ำคลัตช์นะครับ มีอาการเสียงยางย้ำคลัตช์ดัง เราก็คงจะต้องได้ทำเครื่องลูกสูบแหวนนะครับคว้าลูกสูบแหวนเปลี่ยนยางกิ้งยางกดโซ่ล้อลิ้นนะครับ แล้วก็ อันนี้อาจจะได้เปลี่ยนพาเปลี่ยนลูกยางคลัตช์นะครับตัวนี้ เพราะมีเสียงดังที่ลูกยางคลัตช์ด้วย ได้ยินไหมครับเสียงเบาๆแล้วก็แต๊กแต๊กแต๊ก เดี๋ยวต้องแกะดูก่อนนะครับ แต่ว่าสันนิษฐานไม่ว่าน่าจะเป็นที่ลูกยางคลัตช์นะครับ แต่รถก็ยังไม่มีควันนะ แต่ว่ามันกินน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมันแห้ง เขาก็เลยมาสั่ง ให้ทำชุดใหญ่เลย ไม่ใช่ชุดใหญ่ทำลูกสูบแหวนชุดเล็กนะครับ เดี๋ยวยังไงมาดูกันอีกทีครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะ <coughs> เสื้อสูบดูก่อนนะครับ นี่ถอดออกมาเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ คอท่อเนี่ย พอดึงออกมาปั๊บขาดเลยนะครับ คอท่อขาดเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนคอท่อนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนคอท่อนี้แล้วก็ คว้าลูกสูบแหวนใหม่ ตอนนี้กำลังรื้อเช็คดูอาการก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรที่ เราจะต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่รื้อเสื้อสูบออกนะครับ ดูโซ่หย่อนนิดนึงนะครับเห็นไหม โซ่ตัวนี้หย่อนนิดนึง เดี๋ยวแกะมาดูก่อน การแกะการรื้อมันก็ต้องใช้สมาธิทำนะครับนิดนึงนะครับ บางทีอาจจะ บรรยายได้ไม่ต่อเนื่อง ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะ บางทีมันต้องใช้สมาธินิดนึง ตัวนี้คือท่อบำบัดไอเสียนะครับตัวนี้ ตัวท่อบำบัดไอเสียตัวนี้นะครับ เนี่ย ถ้าดู ชิ้นงานแล้ว มันไม่เยิ้มไม่อะไรเราก็ไม่จำเป็นต้องอุดนะครับ แต่ถ้ามันเยิ้มมันอะไรเงี้ยเราควรจะอุด ตัวนี้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นปกติอยู่เราก็ไม่ต้องอุดครับปล่อยไปตามธรรมชาติของมัน นะครับ ติดมะกอ ดูสภาพวาล์วนะครับ มีวาล์วไหม้ไอเสียก็ไหม้นะครับ ไอดีก็เขม่าจับนิดหน่อย แต่ไอเสียวาล์วไหม้ไปแล้วครับ แล้วก็ นี่นะครับ มันมีคราบประกันคราบอะไรข้างในเนี่ย เดี๋ยวเราก็สั่งไปแล้วครับ สั่งคว้านไปแล้วล่ะ <coughs> ตีงานคว้านไปแล้วนะครับ นี่ก็จะมาดูอีกทีนึง แน่นมาก <coughs> แกะพวกซีลพวกบูทออกก่อนนะครับแล้วประกอบจะได้ง่ายๆหน่อย นี่ยางกิ้งนะครับแข็งมากนะครับ เล็บจิกไม่เข้านะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูลูกสูบแหวนด้วยกันครับ ติด แน่นตึ๊บเลย ปกติมันดึงออกง่ายๆนะ ดูก่อนนะครับ เสื้อก็ไม่มีรอยมีอะไรนะ สึกหรอตามอายุการใช้งานครับลูกไม่ได้เบรกนะ แต่รถรุ่นนี้มันปี 2005 นี่ปีนี้ 2026 แล้ว นี่ครับสภาพลูกสูบแหวน ลูกสูบไหม้นะครับ ไหม้หมดแล้วก็คือแหวนพวกอะไรมันหลวมหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะฝั่งนี้นะครับเปลี่ยนชุดโซ่ล้อลิ้นใหม่แล้วก็ยางกิ้งยางกดครับ สังเกตยางกิ้งเนี่ยเห็นไหม แข็งมาก เดี๋ยวตัดไปดูตอนที่ว่า อุปกรณ์อะไรมาพร้อมนะครับ เอามาดูนะครับ มาดูอะไรที่เราจะเปลี่ยนกันนะครับ ก็คือมีคว้านลูกสูบแหวนใหม่นะครับ นี่ นะครับ ลูกสูบแท้ ไซส์25นะครับ ลูกสูบแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นไส้กรองอากาศนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นยางกลิ้งของแท้นะครับ แล้วชุดนี้จะเป็นประเก็นแท้นะครับ ประเก็นแท้แล้วก็จะมีพวก ประเก็น ชุดบนนะครับ เอามาเก็บงานบางส่วนนะครับ แต่ว่าประเก็นตีนเสื้อนี่ต้องเบิกของแท้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเคยใส่ของเทียมไปแล้วมันเยิ้มนะครับ <coughs> แล้วก็มาดูนี่ครับ พวกนี้ก็คือที่เราประกอบไปแล้วนะครับ ตัวนี้ เราประกอบไปบางส่วนแล้วนะ ก็จะมีพวก ยางกลิ้งยางกดนะครับ อันนี้พวกโอริง พวกซีล แล้วก็ยางกลิ้งยางกดนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนออกมาแล้วนะครับ เปลี่ยนใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ ตัวนี้ไส้กรองยังไม่ได้ถอดเปลี่ยนนะ เปลี่ยนข้างนอกจะง่ายกว่านะครับ นี่ครับพวกประเก็นเนี่ย บางตัวเราก็ใช้ของเทียมนะครับ ตัวไหนที่มันอยู่ลึกเนี่ยเราจะใช้ของแท้นะครับตัวนี้ เราจะเบิกของแท้ใส่นะครับ ที่มันแกะยากอ่ะ ไอ้ภายนอกก็ใส่ของ ที่พอใช้ได้พอครับเนี่ย เป็นอย่างดีขึ้นมาหน่อยนะไม่ใช่ของเทียมทั้งหมดเลยนะก็เป็นอย่างดีขึ้นมานิดนึงแต่ว่าประเก็นตีนเสื้อนี่ไม่ได้นะครับ ต้องเบิกของแท้อย่างเดียว ไม่ใช่อะไรหรอก เราไม่อยากรื้อหลายรอบครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่คอท่อที่มันขาดนะครับตัวนี้เบิกคอท่อมาทำใหม่ให้เขา ก็จะมีประมาณนี้แหละครับคันนี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรพวกวาล์วดูวาล์วก่อนนะครับ นี่เรากำลังจะทำการบดวาล์วนะครับ ตัวนี้ตัวถอดวาล์วนะครับสองตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็คือ เราจะทำความสะอาดแล้วก็บดหน้าวาล์วนะครับตัวนี้ พวกวาล์วไอดีเสียเนี่ยมันยังหลอดยังแน่นอยู่นะครับเราก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ หลอดวาล์วยังแน่นอยู่นี่ แน่นอยู่ทั้งสองตัวนะครับนี่ วาล์วไอดีเสีย ไม่ได้เปลี่ยนนะครับหลอดวาล์ว มาดูกันต่อครับ ทีนี้เราทำคอท่อนะครับแล้วทีนี้น็อตมันไม่ค่อยดี เราเลยต้องไปทำท่อไอ้น็อตคอท่อใหม่นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการประกอบอยู่นะครับปักเนี่ยสายอะไรมันยัดเข้าไปในขบู เห็นไหมเนี่ย นี่ มันจะมีขี้ฝุ่นเข้าไปไหม ให้มาถ่ายมีรายการเพิ่มเรามาถ่ายให้ดูนิดนึงนะครับ นี่เราประกอบเสร็จไปแล้วรอบนึงนะแต่ว่า พอดีน็อตถ้อยเสียมันขันได้ไม่ค่อยแน่นนะครับเราเลยต้องไป ทำเปลี่ยนหลักใหม่ทั้งสองตัวเลย ไปดูตั้งมาร์กก่อนครับ มองไม่เห็น มองเห็นไหมปะ ตั้งมาร์กหน่อย เอาเดี๋ยวตั้ง mark เสร็จก็จบ สตาร์ทลองส่งงานนะครับ พอเราแกะมาดูใหม่อีกรอบนะครับเนี่ยคลัตช์มันลื่นมาก ไปวิ่งแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับเราลองทดสอบวิ่งดูแล้ว ใช้ไม่ได้เราต้องมาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับตัวนี้ ดูนี่ครับ มันเป็นเส้นแล้วมันสึก ผ้าคลัตช์ก็ นี่ครับ ตอนแรกจะเปลี่ยนแค่ลูกยางคลัตช์อย่างเดียวนะครับแต่ไม่หายนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ตัวนี้กับ ย้ำคลัตช์ตัวนี้ใหม่ย้ำไอ้ ตัวอะไรกะโหลกคลัตช์ตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนยกชุดนะ ตัวนี้จะเปลี่ยนแค่ ไอตัวนี้ชามเจดีนี่ครับตัวชามมันนะ ผ้าคลัตช์หลังนี่เดี๋ยวเราแกะดูก่อนนะครับ เจอไหมปั๊ก ไอตัวยิงตัวนี้ออก มายิงออกนี่จะดูแผ่นคลัตช์ ว่ามันไหม้ไหม มายิงออกให้ดูก่อน ตัวทีเบอร์10วอกเบอร์10ตัวเล็ก ตัวแรกแกะเปลี่ยนแค่ แผ่นคลัตช์ ไอ้ลูกยางคลัตช์นะครับ ลูกยางอยู่ข้างในนี้ แต่ทีนี้มันไม่หาย มันวิ่งไม่ออกนะครับมันลื่น เราก็เลยมาแกะดูอีกทีตัวล่างเบอร์10แกะละ เดี๋ยว ดึงออกมาเลยพอละ นี่ไปย้ำชามแล้วก็ เอาชามไปย้ำแล้วก็นี่เอาตัวนี้มา จะดูแผ่นคลัตช์ ปู เบอร์10ใจเย็นเดี๋ยวตัวนี้มันชอบหัก4ตัว ทีนี้ ตอนแกะตัวนี้นะครับต้องระวังตัวนี้มันเป็นปีเนียมนะครับมันจะหักตัวนี้ปะมองดูแล้วครั้งนี้ต่ำ ตอนแกะตัวนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า มันเคยหักไปหลายตัวแล้วครับ ยิงออกเลยยิงจากครั้งนี้ยิงออกเลยยิงออกไปเลยยิงสับสุดเลย ตอนเราเข้านะค่อยๆไล่อันนี้ค่อยๆนั่น ข้างนี้มันต่ำ โอ้แผ่นคลัตช์ดำหมดแล้วนะครับเนี่ย แผ่นคลัตช์ก็ไหม้หมดแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ แผ่นเหล็กพอใช้ได้อยู่นะครับ นี่ แกะมาดูด้วยมันร้อน นี่ครับแผ่นคลัตช์มันดำไหม้หมดนะครับ สปริง นี่เดี๋ยวเราใส่สปริงแต่งนะครับ2ตัว สปริงมันมีทั้งหมด4ตัวนะครับเนี่ย แต่เราจะเอาออก2ตัวนะครับเอาตัวนี้ออกนะครับ เรากดดูตัวไหนมันที่มันยังแข็งๆอยู่ก็เอาไว้นะครับ แล้วชามตัวนี้ก็ ดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว125นะ ตัวนี้เป็น110นะครับ เป็นเรียบร้อยเฉยตัวนี้ของ125ตัวนี้จะพังนะครับเนี่ย นี่นะครับตัวนี้จะสึก แต่นี่ยังไม่สึกนะครับ เราจะเปลี่ยนเท่าที่จำเป็นนะครับเราจะไม่เปลี่ยนทั้งหมดนะ อาการมันเป็นยังไงเราก็เปลี่ยนแค่ตรงนั้นนะครับ เราจะเปลี่ยนสปริง2ตัวแล้วก็ แผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์ทั้งหมดกี่แผ่นแป๊บ5 4แผ่น แผ่นเหล็กดูสภาพนะครับมันยังพอใช้ได้นะครับ เราไม่เปลี่ยนนะแผ่นเหล็ก ก็คือเปลี่ยนแผ่นคลัตช์4แผ่นแล้วก็ชามเจดีตัวนี้ แล้วก็ผ้าคลัตช์ตัวนี้ แกะดูดิ มันโดนเหล็กยังดูดิ ไงดูดิ
เดี๋ยว
ฮะไม่นี่
แต่เดี๋ยวก็โดนเหล็กแล้ว
ดูขอบนี่ครับ ดูขอบนี่นะ มันจะโดนเหล็กแล้วเกือบโดนเหล็กแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ตัวนี้นะครับ แล้วนี่เจดีคลัตช์มันสึกเยอะครับมันเอียง
บิดไปได้แค่ ถ้าใส่เกียร์สามเกียร์สี่
วิ่งไม่ได้เลย ตัวนี้เราจะเบิก ไอ้ชามตัวคลัตช์ตัวนี้เป็นของแท้นะครับมันจะ เกาะเหล็กพวกนี้ได้ดีกว่า ตบลงตบลง ความกดลง ออกยัง
โอ้เลย ขาย
นี่ลูกยางตัวที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้มาดูนะครับ ไม่คิดว่ามันจะสึกขนาดนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ก็มีนะครับผ้าคลัตช์นะครับผ้าคลัตช์ตัวนี้เบอร์ของแท้นะครับ มันจะมาแค่ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้เราใช้ที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับนี่ แล้วก็แผ่นคลัตช์ตัวนี้นะครับ นี่ครับตามรายการ
ให้เขาย้ำมาเลยใช่ป่ะ
ฮะ
ให้ร้านเขาย้ำมาเลย
อันนั้นจดลงไปแล้วที่สั่งอะไรไปแล้วรอบนึง ก็นี่ครับไปลองวิ่งดูแล้วนะครับประกอบอะไรลองวิ่งดูแล้ว มันใช้ไม่ได้นะครับ มันวิ่งไม่ออกมันลื่นครับมันลื่น เราก็เลยต้องมาทำตัวนี้ให้มันจบนะครับ แล้วก็สปริงแต่งลืมบอกสปริงแต่ง ถามเขาว่ามีสปริงแต่งด้วยไหมปั๊ก
125
ไม่เวฟ125มันจะเล็กกว่านี้เว็บร้อยของเว็บร้อย แล้วก็สปริงแต่งนะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ ตรงนี้นะครับ นี่เราไปย้ำเปลี่ยนชามตัวนี้มานะ นี่ครับของใหม่จะเรียบนะครับ ของใหม่เรียบแล้วก็ทีนี้ผ้าคลัตช์นี่ เป็น ของแท้นะครับใส่เข้าไป3 อันแล้วแผ่นคลัตช์อยู่ไหนบ้าง นี่แล้วก็แผ่นคลัตช์นี่นะครับ แผ่นคลัตช์4 แผ่น อันเก่ามันดำเงี้ยครับถ้ามันดำเงี้ยแสดงว่ามันไหม้ครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่ นี่ก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยอันนี้เปลี่ยนมาแล้วก็จบน่าจะจบครับ ใส่ให้มัน ย้อนวิธีเก่าครับใส่ตามขั้นตอนของมัน แต่ตอนใส่ตัวเนี้ยต้องระวังนิดนึงค่อยๆค่อยๆขันนะครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย เราประกอบตรงนี้เสร็จใช่ไหม ประกอบตรงนี้เสร็จแล้วเอาไปใส่ตรงนั้นแล้วค่อยขันให้แน่นนะครับ มันจะดีกว่าเวลาเรายัดใส่มันจะได้ใส่ง่ายนะครับตรงนี้ ลงล็อกอะไรพอดีไว้ปะข้างในดูดี ไม่เป็นไรใส่คีมล็อกบีบตรงนี้ กดสปริงให้มันแน่นนะครับจะได้ไม่ดัง เดี๋ยวขอใช้สมาธิในการทำนะครับ คงไม่มีอะไรครับมันอยู่ประมาณนี้แหละครับใส่ก็ใส่ตาม ที่เราถอดออกครับมันก็จะปกตินะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คงไม่มีอะไรเพิ่มแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ